รถจ๋าโช้คลาก่อนนี่ กับเจ้า MU-X ครับโช้คไม่เหลือแล้วครับน้ำมันรั่วกระจุยกระจายไม่เหลือชิ้นดีเลยครับนี่ใช้งานหนักไปหน่อยครับเราเลยจัดโช้ค Profender Monotube สองจุดศูนย์ จัดให้ไปตัวใหม่หล่อๆจบๆครับยังนะครับยังไม่หมดนะครับ นี่ครับผ้าเบรกครับ ไม่เหลือครับใช้งานสมบุกสมบันมากครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าโช้คตัวใหม่เป็นแบบไหน มาครับเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่โช้คแตกรั่วซึมกระจุยกระจายไปที่เรียบร้อยครับนี่ MU-X เราจัดทรงให้ใหม่เป็นโช้ค Profender Monotube สองจุดศูนย์ ครับพร้อมสปริง Profender ครบชุดครับจบๆหล่อๆเดี๋ยวมาดูทรงรอบคันกันดีกว่าครับใช้งานยาวๆแน่นอนรอบนี้เพราะคุณลูกค้าเขา request มาว่าเอาไปลุยขึ้นเขาบ่อยโช้คเก่าลูกค้าเป็นโช้คเดิมครับตัวนี้จบกว่าแน่นอนครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจโช้คยางล้อมีครบจบที่นี่ครับปอนธนพัฒน์สองพันสิบ